การแถลงข่าวว่าจะมีการเร่งรัดคดีทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลให้แล้วเสร็จภายใน 1-2 เดือนนี้นะครับทำให้มีการเปรียบเทียบกันนะครับกับคดีทุจริตในสมัยรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์ซึ่งก็ยังคงไม่มีความคืบหน้านะครับทั้งที่เวลานั้นก็ผ่านมาเกือบที่จะ 4 ปีแล้วทำให้มีคำถามถึงมาตรฐานการทำงานของปปช.ติดตามได้ในรายงานทีมข่าว DNN
การที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติออกมายอมรับว่าการดำเนินการสืบสวนสอบสวนคดีทุจริตโครงการระบายข้าวสารในสต็อกรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะซึ่งเหตุเกิดตั้งแต่ปี 2552 จนถึง 2553 มีความล่าช้าเพราะมีเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ปี 2554 ทำให้หน่วยงานต่างๆส่งเอกสารให้ปปช.ไม่ได้ทำให้การสอบสวนคดีทุจริตรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีความคืบหน้าต้องตั้งคำถามว่าปปช.ทำงานเต็มที่แล้วหรือไม่เพราะรัฐธรรมนูญปี 2550 มาตรา 250 กำหนดให้ปปช.มีอำนาจตาม มาตรา 213 ซึ่งไม่มีอำนาจเรียก เอกสารหรือหลักฐานที่เกี่ยวข้องจากบุคคลใด หรือเรียกบุคคลใดมาให้ถ้อยคำ สอบสวน รัฐวิสาหกิจหรือราช ดำเนินการใดประโยชน์แห่งการพิจารณาได้ อ้างเรื่องน้ำท่วมใหญ่จึงมีคำถามถึงความเหมาะสมกับ ยิ่งข้ออ้างที่ว่าคดีของรัฐบาลยิ่งลักษณ์กรณีโครงการรับจำนำข้าวกระทำได้รวดเร็วกว่าด้วยเหตุผลที่ว่าเอกสารหาง่ายกว่าเพราะเหตุการณ์เพิ่งสดๆร้อนๆก็ยิ่งน่ากังขา นายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยตั้งข้อสังเกตว่าการที่นายวิชาระบุจะเร่งรัดไต่สวนและชี้มูลให้เสร็จภายใน 1-2 เดือนดูเหมือนต้องการดิสเครดิตนายกเป็นการพูดเพื่อส่งสัญญาณไปยังม็อบประชาธิปัตย์ให้ชุมนุมต่อไป เพื่อรอการพิจารณาโครงการรับจำนำข้าวทั้งที่การเร่งรัดคดีและชี้นำสังคมแบบนี้ไม่ควรเป็นวิสัยที่องค์กรอิสระพึงกระทำยิ่งโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มีความขัดแย้งเช่นในปัจจุบัน คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติชุดปัจจุบันได้รับการแต่งตั้งมาจากคณะรัฐประหารเมื่อปี 2549 เป็นองค์กรที่รับไม้ต่อจากคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินและการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐหรือคตส.มีหน้าที่ในการจัดการไล่รัฐบาลที่ถูกคมช.ทำรัฐประหารโดยเฉพาะพันตำรวจโททักษิณชินวัตรแม้เวลาจะผ่านมาเกือบ 8 ปีแต่คำว่าระบอบทักษิณยังถูกนำมาเป็นธงในการขับเคลื่อนทางการเมืองนอกกฎหมายอย่างเข้มข้นในปัจจุบัน คดีทุจริตที่มีคนของพรรคประชาธิปัตย์เกี่ยวข้องและร้องให้ปปช.ตรวจสอบทั้งการทุจริตจัดซื้อเครื่องตรวจวัตถุระเบิด GT 200 ซึ่งชัดเจนว่าเป็นเครื่องปลอมคดีทุจริตการก่อสร้างโรงพยาบาลราชบุรีการทุจริตโครงการจัดซื้อคุรุภัณฑ์กระทรวงศึกษาธิการการทุจริตโครงการชุมชนพอเพียง ทุจริตการก่อสร้างโรงพัก 396 แห่งและแฟลตตำรวจผ่านมากว่า 3 ปียังเงียบหาย ส่วนคดีสลายการชุมนุมปี 2553 ที่มีคนตายและบาดเจ็บจำนวนมากมีหลักฐานชัดเจนก็ยังไต่สวนไม่เสร็จ แต่คดีของนายกกับพวกทั้งที่เพิ่งยื่นคำร้องกลับจะเร่งรัดให้แล้วเสร็จภายใน 1-2 เดือน นี่ ฐานของปปช.ใช่หรือไม่ ทีมข่าว DNN รายงาน